แต่กูอีหลีได้สูบักติมน่ะ
อะไร <laughs> อะไร
เป็นอีหยังบู
อืม
อย่าเห็นหนังคือสิไห้หลายช่วงนี้
เออ นี่อย่าง
เอา เอาใหม่ที่เอ็ม
เอาไก่มาทำกิน
สามา
ตำตำ
ไม่พอแล้ว
เออเราต้ม
ต้มไก่
ไม่ต้องมาตีคิ้วหรอก
เขาต้มไว้เรื่อยเลยเขาปรุงข้าวเดียว ไก่นะ
ใจคือนะ
หนูไม่ได้ตั้งออมบอกตั้งเป็นต้ม
อุดร ป้าคนหลายแต่ ขอดวงดิ
ลงลงลง อันที่ที่ว่าต้นอันนั้นมันบ่ ลง
ต้นสนุกน่ะ
เนี่ยเบิ้ง ต้นนี้
เออนี่นะต้นเม็ดนะ
ต้นยัง
ต้นสะเม็ด หรือว่าเขาต้องถวายหมากพลูน้ำน่ะน้องเขาไปปลูกกับย่าหน่อย
อ้าวน้ำไม่มีปกติน้ำจะมีไม่ใช่หรอ น้ำไม่มีหรอ
น้ำแห้ง
อ้าว
จากน้อยนี่แหละ
โอ้
ของอยู่ของกินแต่หลายเนาะ
นี่เหมือนเนี่ย
มันเป็นหมากแน่น้องมันหมากโอ้บอก
โอ้ เป็นต้นตาลติ
นะมันเป็นหมากนิดเดียว
ต้นตาลติ
โมเมน
ต้นสนุดต้นสนุด
ต้นสะนอกติ
ต้นสนุด
เอาต้นสะโนด อ๋อ
เอาไปบังอยากมาแต่โดนเนาะอยากมาหลายเที่ยเหรอ
ครับ อ่าต้นสูงสูงเลย
แสดงว่าเพิ่นมาแก้บนนี่เนาะ
ขูดหวยดิ
เพิ่นมาแก้บน ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นก็ลูกเอาลูกโชค ลูกเอาโชคเอาลาภ
คนคือสิหลายแท้ คนหลายเลย
มาทัวมาแก้บนเพิ่นได้
น้ำแห้งหมด
ท่านมาถึงแล้วนะครับก็ขอให้ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนะ ตั้งจิตให้มั่นตั้งใจเพียรนะครับ
อ้าต้นไม้เนี่ยล้มมาเนี่ยต้นยาวด้วย
เชิญ เรากล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ
คนหลายมั้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม คนหลายเลย
สาธุ อิติปิโส
รอบหน้า
โลกะนาถัง
รอบหลังไหนก็ได้
พุทธังเปิด ธัมมังเปิด
เออให้เลยแม่เลย
สังฆังเปิด
ขอเพิ่น
ตอง
พ่อปู่ศรีสุโธเปิด
หืม
ถ่ายรูปให้หน่อย
แม่ย่าศรีปทุมมา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เปิด
อืมมา
เอ็มก็ฟังก่อนเอา
เปิดโชค
เออก็มา
กล้องเอ็มถ่ายเลย
เออก็เอามาถ่ายได้
เปิดลาภ เปิดวาสน
มันถ่ายได้
เอ็มถ่ายวิดีโอน่ะ
า เปิดบารมี
นี่เนี่ยเนี่ย
เปิดหน้าที่การ
เนี่ย
อืม
งานการเงิน
ก็ถ่ายรูป
มาหนู
เปิดความมั่งคั่ง
มาไปเอา
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
เปิดด้วยนะโมพุทธายะ
หนึ่ง
เปิดณบัดนี้
หนึ่งสองสาม
กายวาจาจิตตัง
โอเค มาแล้ว
ลงในกลุ่มเด้อ
อืม
โอ้ถ่ายหลายๆลูกก็
อะหังวันทา
นั่นนี่แม่ลูกเด็กตรง
อืม
นาคาธิบด
นี้ด้วยมา
โอีเค อ้าคนหลายเดี๋ยว
ศรีสุโธ
มา
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี
นั่ง
วิสุทธิเทวี
หนึ่งสองสาม
ปูเจมิ
หนึ่งสองสาม
ทุติยัมปิ
อืม
กายวาจาจิตัง
แล้วน้องไม่รู้
เออถ่ายแยก
อะหังวันทา
แล้วน้องไม่รู้
เจ้าไป
นาคาธิบดี
ว่าคุยอยู่ในวิดีโอ
ศรีสุโธ
ถ่ายผู้เดียวดิ
อืม
วิสุทธิเทวา
หนึ่งสองสาม
ปทุมานาคี
โอเค
มาหลบหนาเขาเก่าไงหนู
โอเค
วิสุทธิเทวี
โอเคแบบใด
โอเค
โอเคเป็นตะมึงอยู่บอกโอเคนะ
ตะเบิงตะเบิงตะเบิง
ปูเจมิ
ป้า
มารอบหนาเขาอันไหนเลย
ตาติยัมปิ
คนหลาย
เอาหนาวจงคอยสั่ง
กายวาจาจิตัง
เขาก็ได้ของไงเขาจะตรงไง
มา
อะหังวันทา
ไป
อันนี้ไปไหว้ตรงไหนเนี่ย อันน้อง
นาคาธิบดี
อันนี้ไหว้ไหน
ทำไมเอ็มจะทำอะไร
ศรีสุโธ
เอาแม่ไปไหว้ตรงไหน
เดี๋ยวรอรอบหน้า
เดี๋ยวค่อยไหว้ นั่น
เทว
อ๋อ
ไงลูก
า
รอบนี้
ป้าคนหลาย
ปทุมานาคี
มีคนนำอยู่
ไปไปทางโน้น
เดี๋ยวเพิ่นสิมารอบหน้าเราก็บ่ได้
วิสุทธิเทวี ป
อันนี้เขาต้องไหว้ก่อนไหมเอ็มค่อยมาจับตรงนี้เนาะ
ูเจมิ เมตัญจา
ครับ
นาว่าว่า
มหาลาโภ
อืม
นาก็ไม่เคย
นี่นะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาน้ำใส่
ปุโตนาคะ
โอ้น้ำศักดิ์สิทธิ์ดิ
พระปริตัง
น้ำศักดิ์สิทธิ์
มหาลาโภ
เออเขาไหว้ก็เขาต้องมานี่
น้ำมันมาจากไหน
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ทุติยัมโต
คนหลายแค่
จาโรนะ มหาราชา ปูเจมิ
ไป ไป ไป
ผมไม่เป็นไรค่ะ
อืม
รู้อย่าลืมกัน
อืม อืม
เขาอยาก
อืม อืมอืมอืม อืม อืม คำชะโนด
ครับมาถึงแล้วนะครับก็เดินลงมาได้เลยนะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงที่นั่งที่พักเราแล้วนะครับถึงที่เรียนคำชะโนดนะครับลงมาได้เลยนะครับที่อยู่มาครับเดินลงมาหาที่นั่งได้เลยนะครับพักสักทีนึงนะครับถ่ายรูปถ่ายภาพเราได้เลยครับในการเตรียมความพร้อมนะครับพานบายศรีของเรานะครับพานบายศรีพญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเศียรสองเศียรสามเศียร ห้าเสียนเจ็ดเสียนเก้าเสียนนะครับให้หันหน้าเข้าสู่ตัวเราเองได้เลยครับหันหน้าพานบายศรีพญานาคนะครับเข้าสู่ตัวเราเองนะครับหมากพลูบุหรี่นะครับก็ให้จับไปรูสักนิดนึงนะครับหมากพลูบุหรี่นะครับจุดใดหมากพลูบุหรี่จะได้ออกมานะครับพ่อปู่แม่ย่านะครับก็จะรับจุดใดหมากพลูบุหรี่ของท่านนะครับ น้ำเปล่าน้ำแดงนะครับถ้าเรามีมาด้วยนะครับก็ให้เปิดฝาเปิดขวดได้เลยนะครับน้ำเปล่าน้ำแดงนะครับเปิดฝาเปิดขวดได้เลยนะครับ แต่ตัวปัจจัยนะครับถ้าเราจะร่วมทำบุญกับพ่อปู่แม่ย่านะครับก็นำแนบใส่พานบายศรีใส่ดอกไม้ธูปเทียนใส่หมากพลูบุหรี่ได้เลยนะครับกับปัจจัยของเรานะครับที่เราจะถวายให้แก่พ่อปู่แม่ย่านะครับเราเป็นลูกหลานของท่านนะครับเราเป็นลูกหลานของพ่อปู่ศรีโธแม่ย่าศรีปทุมมาและเราจะอยู่ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัด ต่างประเทศนะครับเราก็เป็นลูกหลานของพ่อปู่แม่ย่าเหมือนกันนะครับเรามาขอโชคขอพรจากท่านนะครับเราก็ได้นำสิ่งของสักการะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยพานบายศรีหรือจะเป็นปัจจัยนะครับเรามาถวายแก่พ่อปู่แม่ย่านะครับเมื่อพ่อปู่แม่ย่ารับสิ่งของสักการะของเราแล้วนะครับพ่อปู่แม่ย่าก็จะได้ประทานโชคประทานพรให้แก่ตัวเรานะครับแม้เราจะทำสิ่งไหนก็จะประสบความสำเร็จทุกๆประการตามที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับมาขอโชคขอพรจากท่านนะครับไม่ว่าจะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ
แบ่งงานกันนะคะบ่า
ครับไปเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับไปเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับพานบายศรีของเรานะครับพานบายศรีพญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเสียนสองเสียนสามเสียนให้หันหน้าเข้าสู่ตัวเราเองนะครับพานบายศรีพญานาคนะครับหมากพลูบุหรี่ก็จะรูสักนิดนึงนะครับจะไปรูสักนิดนึงที่ใดหมากพลูบุหรี่จะได้ออกมานะครับแต่ตัวปัจจัยนะครับถ้าเราจะร่วมทำบุญกับพ่อปู่แม่ย่านะครับเพื่อเสริมบุญเสริมวาสนาให้แก่ตัวเราเองนะครับก็นำปัจจัยใส่พานบายศรีใส่ดอกไม้ธูปเทียนใส่หมากพลูบุหรี่ได้เลยนะครับที่เราจะได้ถวายแก่พ่อปู่แม่ย่านะครับ เรามาถึงแล้วนะดินแดนแห่งเมืองศักดิ์สิทธิ์ดินแดนแห่งคำชะโนดนะครับเรามาขอโชคขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาณดินแดนแห่งเมืองคมประกายโลกแห่งนี้เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับก็ขอให้เราได้ตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งจิตให้มั่นตั้งใจให้เที่ยงนะครับปานมมือขึ้นนะครับแล้วกล่าวนโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิด แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดหน้าที่การงานการเงิน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดณบัดนี้ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง อะยังมหานาโค อิทธิมันติ ชุติมันโต อิมิเจกาเลนะ มหานาคา ปูเชมิสาธุช่วงนี้เป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ทุกท่านที่นามบอกชื่อที่อยู่นามสกุลบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับว่าเราอยู่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดอะไรนะครับเพื่อแจ้งแก่พ่อปู่แม่ย่าวันนี้ลูกหลานได้เดินทางมาก็เพื่อมาขอโชคขอพรมาขอโชคขอลาภมาขอพึ่งบุญพึ่งวาสนาพึ่งบารมีกับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาวันนี้ลูกหลานต้องการให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นนะครับก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแก่พ่อปู่แม่ย่าได้เลยนะครับช่วงนี้ช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวแก่ท่านได้เลยนะครับ เราเป็นลูกหลานของท่านนะครับเราเป็นสายของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับเรามากราบไหว้ขอโชคขอพรกับท่านนำสิ่งของสักการะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่นะครับพวงไฟบายศรีพร้อมกับปัจจัยเงินนะครับถวายแก่พ่อปู่แม่ย่านะครับพ่อปู่แม่ย่า ให้แก่ตัวเรานะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจการเงินการงานการค้าการขายก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลข้าราชการก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนักเรียนนักศึกษาก็จะได้ประสบผลสำเร็จทุกประการตามที่ลูกหลาน
น้ำลึกเหรอ
อันนี้บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่เหรอ
อืม
ป่าโอ้ป่าเยอะมาก คำชะโนด
หวกตรงนี้กัน อืม
ลึกดิ
อืม หัวดอก
ตั้งสมาธิตั้งแล้ว
อันนั้นหัวหยัง
มันจะเล่นมันก็จะ
เออบ่แม่น ลุมันหัวหยัง หัวเต่าบ่
อ่ะ พี่ตั้งครั้งเดียวได้เลยเหรอ
อืม
โอ้มีบุญเตะ
ตั้งครั้งเดียวได้เลย
ส่วนหนูอ่ะ
ไปไหนต่อ กลับบ้าน
ไกลอีก
หืม
เป็นเริ่มแรกบ่
ไปต่อ
ไป
ไปเถอะ ไปฝั่งนู้น
หืม
ไปฝั่งนู้น
ไป น้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด
โทษครับ
เปิดโลก เปิดลาภ เปิดวาสนา เปิดบารมี เปิดหน้าที่การงานการเงิน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิด
คนเยอะอยู่
นะโมพุทธายะ
ป้าต้นใหญ่เลย
ทุติยัมปิ
สูงพร้อม
กายะวาจาจิตตัง อะหังวาทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ
ป้า งาม
ปทุมา